มอยากจะฝากถึงอาจารย์เดชาอาจารย์เดชาเนี่ยเวลาพูดออกสื่อเนี่ยนะครับผมขอร้องเลยครับถ้าไม่พูดจะดีกว่าเรื่องตำร,รวจจะฟ้องผมอีกหลายคดีผมบอกอาจารย์เดชาหลายครั้งแล้วว่าต่อให้ตำร,รวจจะฟ้องผมอีกร้อยคดีผมก็บอก่อยยาิผมนักรบโรนิน เจอแม่งมาสามร้อยคดีแล้วจะโดนอีกสักน้อยคดีจะเป็นไรไปนะเพราะยี่บ็ดคดีไอ้ยี่บคนแพ้ผมแล้วมันก็หน้าอายขายขี้หน้าแล้วตำรวจยี่เบ็คนลุมอัญชัญยาคนเดียวแพ้คดีผมมันก็หน้าอายขายขี้หน้าแล้วนะอันนี้บอกให้รู้นะสองอาจารย์เดชาบอกผมได้รับข้อมูลจากเดชัยว่าไม่มีพยานหลักฐานใดเลยที่จะสามารถแก้ไขคำฟ้องหรือทำได้ผมอยากจะบอกอาจารย์เดชาว่า พอเถอะจบวายไปดีกว่าอย่ามาพูดเรื่องแตงโมเลยเพราะว่าอาจารย์เดชาเนี่ยเรียนตำราคนละเล่มกับผมนะผมไม่ได้เก่งเหมือนอาจารย์เดชาจบนิติบัณฑิตผมไม่ได้เก่งอาจารย์เดชาเป็นทนายฟาร์มผมเป็นทนายแต่ผมก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นทั้งผู้ว่าษาที่เป็นทั้งอายการที่เป็นทั้งนักกฎหมายนะนะครับจำนวนมาก ที่เป็นที่ปรึกษาของผมรู้ว่าควรจะต้องทําคดีแตงโมยอย่างไรที่จะดําเนินคดีกับเจ้าที่รัฐดําเนินคดีกับพยานเท็ดําเนินคดีกับพยานปั้นหรือดําเนินคดีกับคนเรือจะด้วยกฎหมายข้อใดน,นะครับกฎบัญญัติของกฎหมายอย่างไรไม่ใช่ผมไม่รู้กฎหมายก่อนที่ผมจะมาทําคดีกับเดไอเนี่ยผมได้มีการคุยกันแล้วว่าจะใช้กฎหมายใดกับคนเรือ กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ในการสร้างหลักฐานเท็จในการเอื้อประโยชน์ให้คนบนเรือในการสมยอมนะครับนะไม่ใช่ว่าอาจารย์เดชาเนี่ยเป็นทนายโจทย์ของคุณแม่วมจะให้กําลังใจอัจฉริ์ยะมากกว่าที่จะมาปากน้องเม็กช่องแปดมาบอกผมว่าตำรวจเขาจะฟ้องผมอีกเยอะผมบอกได้งไงว่าชีวิตผมมันตายก็คือไม่ติดคุกเขาตายนักรบโรนินวันแรกที่ผมเข้าพบผู้ใหญ่ ระดับประเทศนะเอาเล่าให้ฟังเลยสิบกว่าปีก่อนวันแรกที่ผมพบผู้ใหญ่ระดับประเทศท่านได้บอกผมว่าไปตั้งชื่อชมรมเฉลี่ยกรรมมาตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยผมจะตั้งชื่อชมรมว่าอะไรนะผมก็ไปพบอาจารย์สวิท์บุตรพิงกับพี่พศส,สุขเมืองที่เสียชีวิตไปแล้วในเอ9เอ็เก้าสบเก้าผมไปถามว่า ท่านผู้ใหญ่เนี่ยให้ผมตั้งชมรมโดยเฉลอคนยากจนเนี่ยนะที่ไม่ได้รับความเมตตามต่อหน่ารัฐเนี่ยจะตั้งชื่อชมรมว่าไงาไม่พบท่านสองครั้งพอผมบอกว่าผมจะตั้งชื่อชม,มชอรมชเหลือเหียกิจกรรมท่านบอกเออดีท่านบอกผมเลยว่าท่านไม่มีสตางให้นะ และสิ่งที่ผมทำเนี่ยต้องยอมรับนะว่าตายได้หนึ่งตายได้สองไม่มีสตางค์ให้สามติดคุกท่านบอกผมเมื่อสิบกว่าปีก่อนท่านถามผมว่าพร้อมจะสละไหมผมตอบท่านว่า ชีวิตผมเป็นของท่านแล้วพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อแผ่นดินผมลงทำชมรมยิกรรมตั้งแต่ปี2555จนถึงปัจจุบันนี้ผมเขียดคุกหลายครั้งผมเขียดคุกในหลายครั้งเลยด้วยความอ่อนประสบการณ์ ด้วยความที่แบบยังไม่เก่งกฎหมายจนผมต้องขยันเพราะผมถูกฟ้องครั้งแรกเลยโดยบริษัทซิมการ์ดไอบริษัทซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือทําอัพธุริตผมจําไม่เคยลืมเลยครั้งแรกเลยผมไปช่วยชาวบ้านกล่าวหาว่าทออัพธุริสชอบโกงอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ไปช่วยปรากฏว่าผมโดนทวมัพธุลิสฟ้องเจ็ดคดีครับโอ้โหคดีเดียวก็อ้วกแล้วโดนเจ็ดคดีตอนนั้นมือใหม่เลย หัครับเลยทํางานไม่ถึงสามเดือนเลยหลังจากเข้าไปรับคําสั่งมาเวรล,ละกูติดคุบแน่ก็โชคดีครับเจรจาสําเร็จตำรวจพลิ์ถอนฟ้องให้ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมถึงมีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ผมถึงกล้าพูดว่า ผู้ใหญ่ของผมเนี่ยใหญ่กว่าพม่าตลออผมบอกให้เลยว่าชีวิตของผมสละแล้วเพื่อบ่นดินผมเนี่ยทํานั้นะดวงตาผมตายผมร่างกายผมสละให้สมารกชาติไทยสละให้โรงพยาบาลไปหมดแล้ววันไหนผมถึงแก่เวลาที่ฟ้าริจแล้วผมก็บอกภรรยาผมกับลูกผมแล้วว่าก็ใครอยากได้ตาก็ให้เข้าไปใครอยากได้ตก็ให้เขาไป อยากได้อะไรในร่างกายเราให้เข้าไปเลยไม่ต้องไปหวงแล้วก็เอาร่างผมเป็นครูใหญ่ให้กับนักศึกษาแพทย์นะเสร็จแล้วก็มาจัดงานศพให้ผมสามวันเผาแล้วก็ลอยอังคารไปนะครับแค่นั้นเองไม่ต้องไปอะไรมากเพราะชีวิตเราถือว่าได้ทําความดีเพื่อชาติบ้านเมือง<ๆ>เพื่อแผ่นดินเพื่อคนยากคนจนมาสิบกว่าปีนะครับผมถือว่า มีความสุขแล้วก่อนที่ผมเนี่ยจะถูกศาลตัดสินจำคุกสองเดือนผมอยากใล่าทุกคนฟังนะครอบครัวผมเนี่ยอยู่กันแบบมีความสุขทุกอย่างไม่เคยมีปัญหาเรื่องครอบครัวสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้ล่วงหน้าว่าผมจะโดนศาลตัดสินผมบอกให้เลยผมรู้ล่วงหน้าว่าผมจะโดนศาลตัดสิน เครียดมากบอกทุกคนเลยที่ผมไม่ไล์ไม่อะไรเครียดมากเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งผมคิดว่าโหทําไมโลกมันโหดร้ายกับเราขนาดนี้วะภรรยาผมเนี่ยนะปฏิจะไม่ค่อยมาคุยกับนะครับเพราะว่าเราจะอยู่กันคือเขามีหน้าที่ดูแลลูกผมไม่ีหน้าที่หาเงินผมไม่ีหน้าที่ทํางานช่วยเหลือสังคมภรรยาผมก็จะเป็นผู้ช่วยในการพิมพ์เอกาสารอะไรต่างๆแล้วก็ดูแลสํงงานักงาน แฟนผมต้องมาให้กำลังใจผมหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเมื่อวานนี้เป็นวันที่เราอ่ะนัดครอบครัวไปทานข้าวกันสิบห้าปีที่ผ่านมาผมกับภรรยาผมเนี่ยถ้าไม่ใช่วันอยู่ราชการนะนถึงว่าไม่ใช่เทศกาลปีใหม่ไม่ใช่ตรุษจีนหรืออะไรนะครับแทบจะไม่ได้กินข้าวพร้อมกันเมื่อวานนี้นี่ยได้มีการนัดกันก่อน,อนแล้วว่าไปทานข้าวกันไหมแฟนผมเป็นคนชวนนะไปทานข้าวกันไหมพ่อ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกทุกคนว่าผมถูกกระทืบเนี่ยผมไม่เสียเลยหรอครับใครอยากกระทืบกระทืบไปแต่อย่างน้อยสุดคือผมมีภรรยาผมนะครับกับลูกผมให้กําลังใจผมก็พอแล้วแค่นี้แหละนี่คือสิ่งที่พวกผมอยู่กันมาแบบนี้ทั้งชีวิต